เรามียูนิฟอร์มเหลือเยอะค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเอายูนิฟอร์มตัวเนี้ยกลับมาเล่าเรื่องใหม่ ผ่านการรีไซเคิลกลับมาเป็นเสื้อตัวใหม่ แล้วเรานำกลับไปให้พนักงานที่เขาเคยใส่ยูนิฟอร์มตัวนั้นน่ะแล้วเขาจะได้ตระหนักถึงว่ามันไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราไม่ใช้แล้วอ่ะมันเหลือทิ้งหรือว่าเราจะใช้มันไม่ได้ เราสามารถนำทุกๆอย่างกลับมาใช้ใหม่ได้เสมอ KOI Thé เป็นแบรนด์ชาพรีเมียมจากประเทศไต้หวันค่ะ ก็มีสาขาอยู่ที่สิงคโปร์เป็นที่แรก ตอนนี้ได้ move มาที่ไทยค่ะ จริงๆ KOI Thé เองเราใส่ใจในเรื่องของความยั่งยืนในการทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าเราอยู่ได้ โลกอยู่ได้ พนักงานอยู่ได้ ก็คืออันนี้เป็น3ปัจจัยที่ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญมากๆ แต่ด้วย nature ของตัวธุรกิจอะค่ะ มันเป็น food and beverage แน่นอนว่าเรามี waste เกิดขึ้น เราก็จะมีการจัดการในเรื่องของตรงนี้เพื่อดูแลไม่ให้มันเป็นภาระของสิ่งแวดล้อมหรือว่า community ที่เราอาศัยอยู่นโยบายในการจัดการในส่วนตรงนี้นะคะ ซึ่งจริงๆ เราจะมีชื่อเรียกของนโยบายว่า Go Greener Make the World Prettier Prettier ที่มีคำว่า T อยู่ตรงกลาง ต้องบอกว่าเป็นครั้งที่ 2 ที่เราได้ร่วมงานกับ Circular ค่ะ จุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากว่าเวลาที่เรามีการเปลี่ยนยูนิฟอร์มทุกๆ 2-3 ปี มันก็จะมียูนิฟอร์มที่ไม่สามารถที่จะใช้ได้แล้ว เราก็ไม่รู้ว่าจะหาทางที่จะทำให้พวกยูนิฟอร์มที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยเกิดประโยชน์ได้ยังไง ก็เลยไปเจอกับ Circular แล้วก็รอบนี้เป็นการทำงานครั้งที่ 2 เพราะว่ารอบแรกเราก็เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ต่อองค์กรด้วย จริงก็เป็น ทางเลือกที่แน่นอนว่าในอนาคตเราคงต้องร่วมงานกันอีก เชื่อว่าทุกๆแบรนด์มียูนิฟอร์มของพนักงานนะคะ ก็ถ้าสมมติไม่ได้ใช้หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแนะนำว่าให้มาในทิศทางเดียวกันก็คือติดต่อ Circular เนี่ยแหละ <laughs> ก็มารีไซเคิลยูนิฟอร์มกัน แล้วก็มันเกิดเป็นเสื้อใหม่ เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมา